สวัสดีค่ะ คุณหมอพริตตี้นะคะ ก็มีหลายคนถามนะคะว่าจำเป็นไหมในการที่จะดูแลหุ่นนะคะเนี่ยอย่างเช่นหุ่นเนาะดูแลหุ่นนะจ๊ะออกกำลังกายอ่าแล้วจะต้องกินคลีนเท่านั้นก็คือต้องเป็นผักสลัดไก่อบอะไรอย่างนี้คำตอบคือไม่จำเป็นแต่คุณต้องมีวินัยคำว่ามีวินัยในที่นี้เนี่ยก็คือจะต้องไม่ tight control หรือว่าควบคุมตัวเองจนเครียดเกินนึกออกไหมคะการที่คุณเครียดเกินเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่มีความสุข แล้วมันทำให้ระยะยาวเนี่ยคุณดูแลสุขภาพดูแลน้ำหนักได้ไม่ดีนะคะ คราวนี้ในมื้อนี้คุณหมอพริตตี้ทานอะไรก็คือนี่เลยค่ะเป็นข้าวหมูทอดกระเทียมไข่ดาว ก็จะเห็นได้ว่ามื้อนี้อ่ะไม่ค่อยมีผักแล้วก็เป็นข้าวขาวด้วยแล้วก็โอ้โหเป็นทอดเป็นน้ำมัน แน่นอนอาหารมื้อนี้เป็นอาหารเพื่อความอร่อย ก็จงรับประทานซะแล้วก็ไปควบคุมในมื้ออื่นที่มีความคลีนความลีนหน่อยเนาะไม่หักโหมจนเกินไปค่ะ วันนี้คุณหมอพริตตี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ